ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูคูโบต้า รถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ นี้อยู่กับพี่ก๊อตพี่ก๊อตจะพามาดู เก้าสาม นะครับ
ช่วงล่างเนี่ยเป็นของร้อยห้า
นี่ช่วงล่างเป็นของร้อยห้า
ใช่ ก็คือชุดชุดของร้อยห้าแต่ตัดแค่ไอ้นั่นออก
พอมาลนเนาะ
ใช่ ตัดแค่ชุดมอลลูน
ครับ แล้ว
ถังเจ็ดสิบ
ทางนี้เป็นของเจ็ดสิบ
ถังถังถังชุดถังของเจ็ดสิบ
ครับ
ชุดเกี่ยวชุดอะไรชุดโน้มชุดอะไรเนี่ย เป็นของตัวใหญ่ร้อยห้า
อันนี้คอร้อยห้าเนาะ
คอร้อยห้าคอยาว
มีสปริงด้วย
ตัว
ความกว้างของหัวเกี่ยว
ชัว ชัวกว้างของหน้าเกี่ยว กว้างกว่าเจ็ดสิบอยู่สิบเซน
สิบเซน อ๋อ
อยู่สิบเซน
อันนี้ แขนล้อโน้มเป็นงองอเนาะเป็น
ไหน
เนี่ยเป็นเหมือนร้อยห้า
ใช่ ก็ชุดร้อยห้าไง
ครับ
เออก็ชุดร้อยห้าคอสปริง
คอสปริง
เออคอสปริงมันของร้อยห้า
แล้วตัวนี้เครื่องเป็นของอะไรพี่
เครื่องมันเป็นของ ไอตัว เก้าห้า นี่อะไรว่า
อ๋อ
ตัวเก้าห้าหรือตัวอะไรที่มันมาก่อนอ่ะเขามาดัดแปลงใหม่ ชุดเกียร์
เกียร์เป็น
แบบใหม่ดิ นี่
อ๋อ
ชุดเกียร์ในแบบใหม่
ปกติอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ ชุดเกียร์ในแบบใหม่เลย
ปกติอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็กด
ใช่เหมือนกัน
กดล้อโน้มเหมือนร้อยห้าเลย
จอนวมเหมือนกันเลยฮะ ชุดนี้ออกแบบมาใหม่ ชุดตัวนี้ใหม่
เกียร์
เห็นไหม
โอ้
ชุดเกียร์ตัว
ร้อยห้า
เออใหญ่กว่าเลยห้า
เกียร์โตเกียร์ซิ่งครับเกียร์ซิ่ง
อืมเร็ว
มีกองเกียร์ด้วย นะครับ โอ
แต่ว่าค้อมันยาวไป แต่ว่าคอมันยาว
ยาวมากเลยเนาะเหมือนอันนั้นเจ็ดสิบ
คอยาวแล้วก็ยกสูงมาก
เจ็ดสิบยังเป็นคอติดกับรถอยู่เลย
ใช่ ตัวนี้เป็นคอยาว คอร้อยห้าดูเวลายกยกสูง
โอ้โหพี่ก๊อตผ่าสตาร์ทรถดูเลยวันนี้ เนี่ย นี่นะครับสูงมากเลย
ยกสูงมาก
สูงเท่าตัวเลยเนาะ สูงกว่าแท็กอีกเนาะ สูงกว่าแท็กอีก
ใช่
โอ้
ยกสูงมาก
ดูนะครับ
แล้วทีนี้เวลามันลงน้ำลึกอ่ะแถบมันกว้างรถมันเบาอ่ะ
ความยาว เจ็ดสิบกับเก้าสามนะ
รถมันเบากว่าร้อยห้า
โอ้
รถเบากว่าร้อยห้าแล้วมันได้เปรียบตรงที่ว่า
ดีดี
เรายกคอสูง เห็นป่ะเนี่ยยกมาขนาดนี้
ครับ
มันยังเอียงอ่ะ
โอ้เท่าคอเลย
อืม เห็นไหมชุดนี้มันยังเอียงอ่ะ
ครับ
ชุดยังเอียงแสดงว่าน้ำมันไหลไม่ไหลเข้าอ่ะ เอาง่ายๆคือมันจมน้ำลึกเกือบเข่าอ่ะเกินเข่าอีกอ่ะ
ดีมาก
เออ
เท่าเอวเนาะ
เออ
เท่าเท่าเอวเลย
มันลงน้ำลึกได้
อ๋ออันนี้พี่ก๊อตพารีวิวแบบคร่าวๆนะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย ชุดหลัง โอ้ท่ออยู่ข้างบน เสียงกระโบรัดใหญ่มากเลย ครับ
มันทำเครื่องมาดี
เครื่องมาดีนะ
ใช่ทำเครื่องมาดีเลยเครื่องนิ่มอ่ะ
โอ้อันนี้ไม่หาอะไรเขาก็น่าจะทำตัวปิด คลองมาหน่อยเนาะ
อ๋อ
เวลาไม้โดนไม้อะไรเนี่ย
ถังใหญ่
ถังใหญ่อู้ กี่ลิตรนี่ ไม่ใช่จะเป็น เท่าไหร่พี่ แปดสิบลิตรได้ไหมนี่
ได้
ได้เนาะทำงานทั้งวันเลย
ทำมาทั้งวันได้
อันนี้ก็จะเป็นของตัวไหนนี่
ตัวไหน
ชุดนวด
ชุดนวดเนี่ยมันเป็นของตัวใหญ่
ตัวใหญ่ของ ตัวห้าเนาะ
ทั้งหมดอะตัวใหญ่อะ
อ๋อ เจ๋วเลย แต่ตู้ตู้นวดเท่ากันไหมพี่
ตัวนวดของเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเนาะเท่าตู้นวด
ตัวนวดเท่าเจ็ดสิบ
นี่ระบบคิด
ระบบคิด
คิดมากเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ระบบคิดติดตาม ระบบติดตาม
ทางไหนไม่ต้องคิดมากอะยิง จี พี เอส อย่างเดียวอะ
<laughs> โอ้สุดยอดครับอันนี้ก็เจ็ดสิบพัทครับ จอดคู่กันเลย สำหรับการรีวิวเลยวันนี้
เจ็ดสิบกับร้อยห้ามาดูหน้าเกี่ยวมันนะ
ครับ นี่ roller ตัวเก่าจะเป็น
ตัวเก่า
มีห้าตัว
อืม นี่ตัวเก่า
ห้าตัว คอสั้นนะ
เห็นไหม
ดูรอย
มันจะกว้างกว่าใช่ไหม มันมากว้างกว่า
ครับ อันนี้ยังแคบอยู่เลยนะ
ใช่
อันนี้หน้า
ล้อใหญ่
ล้อใหญ่กว่ากันอีก
อืมตัวใหญ่กว่า
อ๋อ
ขนาดตัวเท่าๆกันนะขนาดข้างบนเท่าๆกันนะ
ความสูงเท่ากัน
แต่ว่าชุดเนี้ย เนอะแต่ชุดเนี้ยมันใหญ่กว่าใช่ไหม
ดีดี เจ๋วเจ๋ว
ชุดใหญ่กว่าสปริง
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ประมาณ
ราคานี่ไม่มั่นใจต้องถามขายก่อน
ถามฝ่ายขายเนาะ
อ่า
นี้ลูกกิ้งหกตัวเพิ่มมาหนึ่งตัวนะ
เท่ากับร้อยห้าแหละ
อืม
ร้อยห้าก็หกไม่ใช่เหรอ
ครับ โอ้ สวยครับสวย
คอนี่ยกสูงยกสูงเลยเปรียบเลยแหละยาวยกสูง
ยกสูงดีมากเลยเนาะตัวนี้
อืมตัวนี้เครื่องดี
เครื่องดี
เขาปรับปรุงเครื่องมาดีเครื่องนิ่มอ่ะมาเจอตัวแรกแบบ เร่งเครื่องขึ้นอู้ไม่มีสะดุดตึ้ง
มีไม่มีหอบไม่มีหอบเลยวะ
เออไม่มีหอบ เครื่องมันนิ่ม
อืม นี่จะเป็นเจ็ดสิบตัวเก่า โอ้ยตัวตัวใหม่นี่แหละแต่ว่า คือเก้าสามมาแรงกว่า
ใช่
ตอนนี้มีตู้แอร์เข้ามายังพี่
ยัง
ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่มีตู้แอร์เข้ามา
วันนี้ก็พามาดูคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าจะพาไปไถนาครับ วันนี้ซ่อมรถก่อน
ไม่ได้ซ่อมรถก่อน
ครับ ก็ขอบคุณพี่ก๊อตนะครับ ที่มารีวิวในวันนี้ครับ นี่สุดหล่อของเรา
น่าเล่นครับ
น่าเล่นน่าเล่นครับ
เพราะว่ามาเดือนก็ออกไปแล้วเนี่ยไม่ถึงเดือนไม่ถึงสองอาทิตย์เนี่ย
เดี๋ยวนี่ไม่ไม่ถึงอาทิตย์หรอกมั้งนี่เดี๋ยวก็ไปอีกนี่
เออตัวแรกมาได้สองอาทิตย์อะออกไปแล้วบ้านใหม่
มันใหม่ชัยพจน์
นี่ตัวที่ตัวที่สองไปละนี่ตัวที่สามนี่
ครับ
เพิ่งออกมาเนี่ยหมดไปแล้ว
อ๋อยังไงก็ถ้าสนใจก็แวะมาดูนะครับ ศูนย์ศิริพงษ์แมชินเนอรี่นะครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ